คลิปนี้ เราจะมาทำตัว skin pet หรือว่า skin สัตว์เลี้ยงกันนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวแอมจะ มีทำไปแล้ว อันเนี้ยแอมว่า skin สัตว์เลี้ยงเนี่ยแอมว่าน่าจะต้อง เลเวลสัตว์เลี้ยงเนี่ยถึง 65 นะ เลเวลสัตว์เลี้ยงมาจากไหน ก็จากตัวเป็นตัวนี้ค่ะ อัพตัวเนี้ย อัพเลเวลหน้าเนี้ย ให้ถึงเลเวล 65 ถ้าสมมติว่าเลเวล 65 ปุ๊บเนี่ย มันจะมีหน้าเนี้ยโผล่ขึ้นมานะคะ หน้านี้โผล่ขึ้นมา แล้วทีนี้เวลาเราอัพยังไงนะคะ อันเนี้ยแอมมีทำไปแล้ว เหลือแถวที่ 5 เดี๋ยวจะทำแถวที่ 5 ให้ดู มันยังไม่ได้ทำเนาะ ทีนี้แถวที่ 5 ก็เลือกที่ทุกคนจะอัพเลย เดี๋ยวแอมจะให้ดูทีหลังนะคะว่าสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวเนี่ยแอมอัพอะไรไปบ้าง ตอนนี้แอมจะมาสอน การอัพก่อน ใช้เป็น เอาเป็นหดหูก่อน แล้วก็กด ก็จะเป็นการเพิ่มเลเวลนะคะ ทีนี้ หดหูเลเวล 5 แล้ว สลับ ก็ยังเลเวล 4 นะคะ มันจะดูยากๆนิดนึงนะ สลับเลเวล 1เอาเลเวล 5 สูงสุดเลเวล 5 สลับ เนี่ยมันจะเปลืองมากเลยนะ แอมอยากได้หดหูเลเวล 5 30 เลเวล 5 หดหูพลังจิตใหม่ ก็ยัง3 โอเค วิธีอัพก็จะประมาณนี้ค่ะ วิธีอัพก็ ก็กดเรียนไป ก็เลเวล4เนาะ โอเค ก็จะใช้ประมาณนี้ ขอกดอีกทีนึง สลับเอาเลเวล5โอเค งงไหมอ่ะ <laughs> งงกันไหมอ่ะ งงกันไหม ปกติเนี่ย พวก skill วันนี้มันจะซ่อมได้ แล้วก็สลับเวลาเราอัพอ่ะ มันก็ จะสามารถเลือก ก็กดเรียน เลือกว่าจะเอา พลังจิตอันไหนได้ แอมก็กดบำรุงไป เพราะแอมก็ยังใช้5เหมือนเดิม ก็จะเป็นเลเวล5โอ้ยตัวนี้แอมมี แต่นะ ทำให้น้อยมากเลย ลอง อันนี้ลองไปเล่นดูนะ วิธีการเปิด skin skin อันใหม่อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวแอมจะมาให้ดูนะว่า แต่ละตัวเนี่ย ที่ใช้หลักๆเนี่ย แอมอัพ skin อะไรบ้าง โอเค มาเริ่มต้นที่หนูเทพเลยค่ะ หนูเทพที่แอมใช้ก็จะใช้ประมาณนี้ ตีไวเลือด ต่อสู้คุ้มครอง แล้วก็ไฟผนึกมาร อันนี้หนูเนาะ อันนี้ส่วนนี้จะเป็นเห็ด3ชั้นนะคะ แล้วก็ต่อไปก็ไก่เนาะ ต่อแบล พี่เฉียน เหยี่ยวนะคะ แล้วก็หมาป่าหิมะ และคูณ พกามานนะคะ แต่หลักๆเลยที่ใช้ แอมใช้แค่หนูเทพกับเห็ด3ชั้น แล้วก็เต่าแบ๊วแค่นั้นเอง จะไม่ได้ใช้อะไรเยอะ เรามาดู status ของหนูเทพที่ได้นะคะ อันนี้เห็ด3ชั้นนะคะ ไก่ แล้วก็เต่าแบ๊วนะคะ ทีนี้ ก็จะประมาณนี้เนาะ เลเวล65ขึ้นนะคะ เลเวล65ถึงจะทำได้ ทีนี้มาดูตัวพาหนะ ตอนนี้โยกังมันเปิดตัว skin พาหนะใหม่ใช่ไหม เป็นจิตโบเลอร์อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้จิตโบเลอร์เนี่ย อัพได้ก็ต่อเมื่อ skin พาหนะ 1 2 3 4 ของ 4 อันที่แอมใช้เนี่ย เต็ม 10 หมดเลย ถึงจะอัพได้นะ พออัพปุ๊บ ตอนนี้แอมอัพไปเลเวล 4 แล้ว เนี่ย ถ้าจะอัพเลเวล 5 ต่อไปมันบอกว่าต้องมี 1 skin พาหนะเลเวล 11 น่ะ ถึงจะอัพขั้นต่อไปได้อีกอะ โบเลอร์ อันขอแก้นิดนึงนะ ถ้าเป็นในตัวของ global อ่ะ มันบอกว่า ต้องมี1เลเวล 1เลเวล 1เลเวล ที่มีเลเวล 8 ถึงจะอัพได้ ก็น่าจะลองไปอ่านตรงที่หมายเหตุมันดูนะคะ การอัพเวลอ่ะ มันจะมีบอกอยู่ อันนี้แอมไม่ได้ดูมาเนาะ แต่รู้สึกจะ ต้องมี 8 หรือมี 10 นี่แหละ ทุกคนไปลองดู แอมก็ยังไม่ได้อัพเหมือนกัน <laughs> เพราะว่ายังไม่ถึงเหมือนกัน ห่างหายจากการอัพพาหนะพอสมควร อาการตั้งค่าผลของพาหนะสู่สามารถเลือกได้นะคะ ตัวนี้ค่ะว่าจะใช้ status ของอะไรบ้าง อันนี้ก็เลือกได้ โอเค อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะ อันเนี้ย เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกัน แอมก็จะเร่งอัพพาหนะเหมือนกัน